นี้เราก็อยู่ช่องไข่มุกเอง แล้วเราก็จะมาเล่น Free Fire นะคะ ตอนนี้คือตื่นแต่เช้าเลย เสียงก็ไม่ค่อยมีนะทุกคน ตอนนี้ก็จะรออยู่ประมาณ เฮ้ย เจอฝาแฝดทุกคนเจอฝาแฝด
ไปตรงนั้น
คือคนมาเล่นไก่อะค่ะ
First blood.
สวยเพื่อน
ช่วยด้วย
เพื่อนไม่ซ้ำก่อนเหรอ
แล้ว
เล่นกันดีๆได้ไหมเราขึ้นแกนแล้วเพื่อนช่วยช่วยกันดันขึ้นแรงแกนหน่อยเพื่อน
Others don't see it, but
แข็ง
there's wonder in every spark.
ขอร้องนะเพื่อน ขอให้ขึ้นแกนนะเพื่อน
ขอของหน่อย
เล่นกันดีๆหน่อยนะ
แรง แรงแกนคือแรงแดง
ต้องตั้งสติเล่นนะ
อ๋อแสดงว่าคนเนี้ย เขาอยู่แรง ไดมอนด์
มีศัตรูอยู่ใกล้ ช่วยด้วย
อ้าวมันยิงไม่โดนเหรอ
First blood.
มันหนีนะคนมันหนีมันหนี
ช่วยด้วย
เจ็บ
พบศัตรูแล้วขอบคุณนะ
เอาอะไรของมึงวะ เพื่อนก็ไม่ช่วยอะไรเลย
Double kill.
เบอร์สามก็ไม่ช่วยอะไรเลยอะ เพื่อนเบอร์สามโดดหนีอ่ะ เองไก่คนเดียว เอาเพื่อนเหลือข้างนอกแล้วพันยาก่อนสวย เพื่อนไก่อ่ะ เองเตไม่พันยาเองอ่ะ เพื่อนหลบหน่อย เอา เพื่อนแตกอีกคนนึงแล้วเพื่อนชุบสวย
ขอบคุณนะ
นี่สี่คนแล้ว ตามหนึ่ง
Double kill.
สวยเพื่อน
ขอบคุณนะ
โอ้เพื่อนเก่งมาก เก่งมากเพื่อนเก่งมาก
เยี่ยมเลย Please don't see it.
คนนั้นก็มา
Wonder every ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ สุขสันต์วันเกิด ของอยู่นี่
แต่เราแปลกเบอร์สามดีกว่า ไม่โดนเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้
ตามหนึ่ง
First blood.
คนนี้ไม่มีหรอ
ช่วยด้วย
โอเคคนนี้มี ที่กี่คนร้อย หลัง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 เพื่อน เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนพี่สาวสวย
Double kill.
อย่าให้มีครั้งที่สอง ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย
ลองเอาซองยาวดีกว่า อันนี้ยิง 200อันนี้ยิง2นัดร่วงเลย
แยกกันไป
<coughs> แยกกันไปไหนอะ
สุขสันต์วันเกิด
เจ็บ มัน เอา skill นี้มันแน่เลยอะ ไอแบบ skill
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ที่
ไปตรงนั้น
มันแบบ เพิ่ม EP อะ
First blood.
เพื่อนแตกแล้วอะ อย่าปาระเบิดโอ้ย อะไรเนี่ย อีโกโกวาน
Double kill.
เพื่อน เหลือคนสุดท้ายแล้วไม่รอดแน่เลยว่ะ เพื่อนทำดีๆ
Double kill.
สัตว์นี้เล่นก็ไม่เป็น
Just one tiny zap. I promise it won't hurt.
ถ้า
The young Tatsuya knows how to get things done.
ตัวอีสัตว์นี้เล่นไม่เป็นนะ โดนกูอีกด่า ยับแน่
We're gonna have a real blast. เวลาลุยแล้ว
นี่โมโหว่ะ ตัวจะไก่ ไม่เจอคนเดิมนี่หว่าไอผีเนี่ย มึงมาทำไม ตัวเองมาเตอร์แล้ว น่าเบื่อว่ะ เนี่ย คนนี้นิ่งทำไมอ่ะ งั้นก็ตัวจัดการไปเลยสิครับ เอา อะไรเนี่ย อ้าว ตัวเดิมนี่ว่า
First blood.
เพื่อน เพื่อน เพื่อนคนคนนั้นนี่หว่า
Triple kill.
สวย เก็บ3ไปสิครับ
ขอบคุณนะ
แต่3ไม่ต้องทำอะไรบ้างเลย
เยี่ยมเลย Therapy isn't just breathe. It's a total scream of palooza.
ขอของหน่อย
เก็บไว้ด้วยนะจ๊ะ ไม่อยากย่อให้
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวจะเอาแบบใหม่ดีกว่า ทำอะไรนะ สวย
ศัตรูแล้ว
มาสเตอร์เจอกับมาสเตอร์
สุขสันต์วันเกิด
โหนี่ ไม่เล่นแล้ว